สวัสดีครับ วันนี้มาถ่ายคลิปลงเพิ่มนะครับเป็นตัว Honda Steed 400 นะครับ คันนี้เคยลงขายนะครับ แต่ว่า พอมีหน้าฝนเข้ามาเนี่ยผมก็จอดยาวเลย ไม่ได้ขี่เลยนะครับ นี่จะมาเล่นเร่งขายเพิ่มนะครับ เลยอยากจะถ่ายใหม่แล้วก็จะได้ให้เห็นสภาพปัจจุบันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เป็น Steed 400 นะครับ ทรง Bobber นะครับ ล้อหลังโตนะครับ ลองมาดูแต่ละจุดนะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าทำเกือบทั้งคันนะครับ ถังเป็นถัง คล้ายๆ Sportster นะครับ แต่ว่าจะเพรียวกว่า จะผอมกว่า คือผมก็ค่อนข้างจะเบื่อเหมือนกันทรง Sportster นี่ เกือบทุกคันเลยที่ใช้นะครับ ถ้าเป็นทรงนี้ นี่ครับฝาถังก็เป็นฝาฮาร์เลย์นะครับ แล้วก็จะมีพิเศษหน่อยนึงข้างใน ผมจะทำเป็นเบ้า กันน้ำมันกระชอกนะครับ แล้วก็ที่เป็นรูเล็กๆเนี่ย เป็นท่อหายใจนะครับ เพราะว่าฝาเนี่ย ปกติเขาจะเจาะใช้วิธีเจาะเพื่อให้ไอน้ำมันมันระบายออกมาทางรูที่เจาะที่ฝานะครับ แต่ผมจะไม่ชอบเจาะผมจะให้ ไอน้ำมันเนี่ยมันระเหย ออกจากท่อตรงนี้ลงมาใต้ถังแทนนะครับ ท่อที่เจาะมันก็จะลงมาใต้ถังนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ อยู่ข้างล่าง ไม่ชอบเจาะฝานะครับ นี่ชุดหน้าจะเป็นโช้คหน้าแผงคอเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือตุ๊กตาแฮนด์ของฮาร์เลย์นะครับ เป็นงาน CNC นะครับ มันจะสวยหน่อย ส่วนแฮนด์ก็จะเป็นทรงเตี้ย ทรงเดิมแต่เตี้ยนะครับ เน้นดำนะครับคันนี้ มือคลัตช์หูกระจกอะไรพวกนี้ครับ ปั๊มเบรก ทำดำนะครับ จกเล็กหน่อย สีดำปัดเปรียวหน่อย แข็งแรงนะ ถึงจะเล็กแต่ก็แข็งแรงนะครับ ปลอกแฮนด์ก็คล้ายๆเดิม ประมาณนี้นะครับ ไฟหน้าเป็น LED นะครับ เอ้ยไม่ใช่โทษทีครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ใส่กรอบของฮาร์เลย์นะครับ ทั้งดวงนะครับ ไม่ได้มาแปลงเอานะครับ เอามาทั้งดวงแล้วก็มันทำขายึด ใหม่เอา เพื่อความสวยงามนะครับ สว่างมากกลางวันยังเห็นเลยไฟ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลังก็จะเป็น ทรงกระสุนนะครับ สีดำ ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะครับกำลังดี เป็น LED นะครับ สว่างกลางวันก็สว่าง โช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ซ้ายขวาเลย สีดำ ยางหน้าเป็นยางใหม่ ล้อหน้าผมใส่เป็นขอบ 16 นะครับ นี่ครับเบอร์ยางก็130 90 16 นะครับ ชุบโครเมียมใหม่นะครับซีลวดนะครับ งาน เนียบๆนะครับ จานดิสจะไม่ใช่จานดิสเดิมนะครับผมไม่รู้ว่าของอะไรวันแคนมั้ง ไม่แน่ใจนะครับ ฝาปิดคอนะครับนี่ทำขึ้นใหม่ ให้มันดูเรียบร้อยหน่อย ใส่กองเดี่ยวนะครับคาบูเดี่ยว คาบูเดี่ยวกองเปลือย นี่นะครับ คนจะชอบถามว่าวิ่งดีไหมอะไรไหมก็บอกตรงครับกองเปลือยมันไม่ใช่กองเดิมนะครับ ถ้าจะให้วิ่งดีแบบเดิมเนี่ยมันก็จะยาก เพราะมันเป็นของแต่งนะครับอันนี้ก็ปรับนมหนูจูนเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเวลาวิ่งตอนออกตัวเนี่ยจะบิดทีเดียวจะบิดแรงๆไม่ได้นะครับก็ ต้อง รอรอบมันนิดนึงเพราะมันเป็นกองเปลือยนะครับแต่ปลายมันก็ปกตินะครับปลายดีต้นจะไม่จัดเหมือนกองเดิมนะครับบิดเลยทันทีไม่ได้ต้อง บิดขึ้นรอรอบมันนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ เครื่องก็ทำสีดำนะครับ ท่อเป็นท่อสเตนเลส พันผ้ากันร้อนให้มันดูดุหน่อย เดี๋ยวผมจะหาฝั่งนี้ไอตัวกันร้อนตัวนี้ผมมีเป็นคู่นะครับเดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งจะมาใส่ ท่อหลังลืมแล้วว่าวางไว้ไหน นี่ชุดพักเท้าก็เป็นชุดของแต่งนะครับ เบาะ สปริงนะครับใบบัว ใบใหญ่นะครับนั่งสบายมาก อันนี้ยังไม่ได้หุ้มใหม่นะครับเพราะว่าไม่อยากให้งบมันสูงเกินไปนะครับ ใบใหญ่นะครับนั่งสบายเลยคนตัวใหญ่ก็นั่งได้นะครับ อันนี้ปล่อยโล่งตรงกลาง นี่แบตเตอรี่ก็อยู่ข้างล่าง ล้อหลังเป็นล้อโตนะครับขอบ17ยางใส่ได้สูงสุดเบอร์200นะครับ สภาพสวยอยู่นะครับเห็นไหมครับ ซี่ลวดเดิมนะครับไม่ได้ขึ้นใหม่ไม่ได้ชุบโครเมียมใหม่นะครับ เดิมติดล้อมานะครับอย่างนี้เลยนะครับ แต่สภาพก็โอเคอยู่นะ ไม่ค่อยมีสนิมเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีนะครับถึงมีก็ขัดได้เพราะว่าสนิมมันมีมันก็จะบางๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะยังไม่ค่อยมีเพราะว่าผมเก็บในร้าน จะไม่ค่อยโดนฝนนะครับ ที่เกตขัดครับคันนี้ <laughs> ก็เลย หน้าฝนก็เก็บในร้านเลย อันนี้ไฟท้ายใส่ตรงนี้นะครับ ยางก็ขี่ขำๆได้นะแต่ถ้าเปลี่ยนก็จะดีครับเปลี่ยนยางใหม่ก็ดีกว่า โซ่สเตอร์ไม่ต้องเปลี่ยนโซ่สเตอร์ดี มีสนิมหน่อยเพราะว่าโดนน้ำ ไม่ได้ขัดออก แต่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีอะไร ไฟเลี้ยว LED นะครับ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรครับก๊อกน้ำมันจะเป็นวินเทจหน่อยนะครับ วาล์วเปิดปิดอย่างนี้เลยทองเหลืองหาซื้อง่าย ทีนี้ลองฟังเสียงนะครับ สตาร์ทง่ายๆครับทีเดียวติด ถ้าไม่ได้จอดเป็นอาทิตย์มันก็สตาร์ทง่ายนะครับ เครื่องเงียบนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีเสียงแปลกปลอมนะครับ บิดประมาณนี้นะครับอย่าบิดแบบโอ้ออกตัวแบบวัยรุ่นนะครับมันก็จะอาจจะสะดุดหน่อยนึง ถ้าเราบิดธรรมดาอย่างเงี้ย มันก็ได้ปกติ ก็เสียงนุ่มนะครับ ไม่ดังน่าเกลียดนะครับผมไม่ชอบให้ใครอวยพรเบื่อแล้ว ถ้าเป็นสมัยวัยรุ่นก็ชอบดังหน่อยตอนนี้เบื่อแล้วครับแก่แล้ว นี่นะครับไฟเลี้ยว นะครับสว่างมาก ไฟหน้านะครับ ดูครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 55,000 บาทถ้วนนะครับเอกสาร สรรพสามิต บวกอินวอยนะครับ สรรพสามิตแท้นะครับใบจริงไม่ใช่ใบสำเนานะครับ ดูรถได้ที่ปากซอยนนทบุรี 50 ถนนสนามบินน้ำนะครับ โทร 0865369632 ขอบคุณครับ